ครับ นี่ก็ต่อมาลงแปลง แปลงสูงสุดของฝั่งนี้แล้วนะครับ สูงสุดหมายถึงว่าสูงจากสระมาฝั่งนี้แล้วครับ แปลงสูงสุดแล้ว แปลงหญ้าในนะครับเนี่ย หญ้าในก็ดูนะครับว่าเราลงทุนขนาดไหนนะครับ เราลงทุนทำขนาดไหนนะครับ ถึงจะมีหญ้า ถึงจะมีอิหยังจั่งซี้ให้งัวกินนะครับ ต้องลงทุนนะครับ บ่แม่นว่าอยู่ดีๆ ต้อง อยู่ดีๆ สิมาเฮ็ดแล้วๆ ได้เลยนะครับ บ่แม่นนะครับ ทุกอย่างคือการลงทุนนะครับนี่ เดี๋ยวต่อไปอีกก่อน เป็นการลงทุนของเรานะครับ ลงทุนแบบ อยากให้วัวมีหญ้ากินตลอดนะครับ ก็นี่แหละครับ ลงทุนทุกอย่างนะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ ลงทุนนี่ยังหลายแท้นะครับ มันก็ใช่นะครับ มันก็ใช่ ก็บางคนมีวัวน้อยตัว ก็บ่มีปัญหานะครับ เลี้ยงหญ้าเลี้ยงหยัง ต้องเฮามันมีงัวหลายตัวนะครับ เรทเฮาสิเลี้ยงงัว ผมจะเลี้ยงวัวแม่พันธุ์ 10 ตัวนะครับ ผมจะเลี้ยงวัวแม่พันธุ์ 10 ตัว วัวแม่พันธุ์ 10 ตัว กับตัวผู้คุมฝูงหนึ่งตัวเป็น 11 ตัว วัว 10 ตัว ออกลูก 10 ตัวก็เป็น 20 ตัวนะครับ ก็จะมีวัวแม่พันธุ์ 20 ตัว เอ้ย ก็จะมีวัวแม่พันธุ์ 10 ตัว แล้วก็ลูกมันด้วยอีก 10 ตัว อาหารยังทำยังไงถึงจะพอวัว 20 ตัวนะครับ 1 ปีบอกขายนะครับ วัวลูกมันอายุ 1 ปี แม่มันก็ตั้งท้องแล้ว บางตัวก็จะคลอดแล้วนะครับเนี่ย แปลงหญ้านะครับ หญ้าใน 1 ไร่นะครับ บางตัวก็จะคลอดแล้ว บางตัวก็น้องคลอดแล้วก็ยังบ่ทันได้ขาย จะได้ขายวัวปีละ 10 ตัวนะครับ อันนี้คือสมมุติฐานหรือว่าอะไรที่เราคร่าวๆ ไว้นะครับ ให้เราได้ขายวัว 10 ตัวต่อปีนะครับ คือเฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้ขายงัว 10 ตัวต่อปีนะครับ บางคนบอกว่า โอ้ เลี้ยงบ่สิไปเลี้ยงยากเลย ข้อยเลี้ยงสามสี่ตัว เลี้ยงสามสี่ตัวอ้วนพอปานหยังบ่ยาก เกี่ยวหญ้ามื้อละสอบสองสอบแม่นแล้วครับ คือคนเรามันพอใจที่จะขายวัวปีละสองตัวสามตัว มันก็ต่างกันนะครับ ผมพอใจที่จะทำแบบ จะขายวัวปีละ 10 ตัวนะครับ ก็ต้องได้ลงทุนเยอะกว่าเพื่อนเขา ส่วนคนที่เขาเลี้ยงเพื่อขายวัวปีละ 20-30 ตัว เขาก็ได้ทำเยอะกว่าเราอีกนะครับ มันเป็นเงาตายตัวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันไม่มีอะไรนะครับ ที่จะมาแทนอาหารของวัวได้ดีเท่าหญ้านะครับ พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ไม่มีอะไรที่จะมาแทนอาหารของวัวราคาถูกดีเท่ากว่าหญ้านะครับ ก็คืออันอื่นก็เป็นอาหารได้เบิดแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็อาจสิบ่ถืก แต่ว่าหญ้านี่ก็บ่รู้ว่าสิถืกกว่าหรือบ่ถืกกว่านะครับ เพราะว่าลงทุนไปเยอะเนาะเนี่ย อย่างแปลงนี้ 10 ไร่ ก็ไม่ได้ทำนา ก็ไม่ได้เงินหมื่นแล้วนะ ไม่ได้เงินหมื่น ผู้ได้เงินหมื่นก็อาจสิเอาเงินหมื่นไปซื้ออย่างอื่นมาให้งัวกินเนาะ ผมก็บ่ได้เงินหมื่นแล้ว ไม่ได้ขายข้าว บางคนก็ขายข้าวก็เอาไปซื้อหัวอาหาร ไปซื้ออะไรมาให้วัวกินเนาะ ก็แล้วแต่แนวทางของแต่ละท่านนะครับ ส่วนของผมก็ทำไปก่อนนะครับ ทำแล้วไม่ดีผมก็เลิกทำนะครับ ไม่ใช่ว่าทำแล้วไม่ดีผมทำต่อนะ แต่ว่าอย่าก่อนอื่นนะ ให้ทำดูก่อนนะครับ ให้ได้ลองทำดูก่อน ให้ลองทำดูก่อน เพราะว่าตอนนี้ยังมีความเชื่อมั่นว่าเลี้ยงด้วยหญ้าน่าจะโอเคที่สุดนะครับ น่าจะโอเค น่าจะประหยัดเงิน น่าจะประหยัดรายจ่าย แล้วก็เลี้ยงวัวได้เยอะนะครับ เพราะว่าอย่างเรื่องที่ผมเลี้ยงตอนนี้ก็คือเลี้ยงให้หญ้านั่นล่ะ แต่ว่าหญ้าบ่ค่อยมีเนาะครับ ก็เลยให้รำโรงสีเล็ก โรงสีครัวเรือนเนี่ย สอบละ 50 บาทนี่เนาะครับ วันละ 50 บาทนะครับ ตกเดือนละ 1,500 อยู่แล้วนะครับเนี่ย เดือนละ 1,500 อยู่แล้วนะครับ ให้กินวันละหนึ่งกระสอบนะครับ ถ้าผมมีงัวสองตัวนะครับ คิดเบิ่งนะครับ มีงัวสองตัว ผมซื้อให้งัวกินมื้อละกระสอบสองตัวจั่งซี้นะครับ ผมว่านี่อ้วนปานหมูนะครับ แต่ว่าพอวัวเราเยอะ เราจะซื้อให้กินตกหนึ่งกระสอบต่อสองตัวมันก็บ่ได้นะครับ มันก็เป็นรายจ่ายของเฮาไป ถ้ารายจ่ายมันไม่สมดุลกับรายรับเนี่ย มันก็เป็นการขาดทุนนะครับ แต่ว่าถ้าตอนไหนที่รายจ่ายน้อยกว่ารายรับเนี่ยนะ สู้ตายครับ เฮ็ดนะครับ เฮ็ด ก็เหมือนกับที่ผมเคยทำเปลือกมะล้างหมักยีสต์มาก่อนแล้วนะครับ ตอนนั้นก็คือรายจ่ายน้อยกว่ารายรับนะครับ ลงทุนเปลือกมันล้างไปปีละ 30,000 40,000 อย่างเงี้ย ขายวัวได้ปีละแสนอย่างเงี้ย มันพอเฮ็ดบ่ครับ มันก็พอเฮ็ด แต่ว่า ณ ตอนนี้ลงทุนเปลือกมันล้างไปปีละ 30,000 40,000 ขายวัวได้ปีละ 50,000 60,000 มันก็พิจารณาอีกเทื่อนึงเนาะครับเนี่ย ก็อยู่ในเรทนี้แหละ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็วัวต้องสวยด้วยนะครับ แต่ว่ากินเปลือกมันล้างหมักยีสต์เนี่ยอ้วนจริงนะครับ อ้วนจริง อ้วนน้ำนมดีนะครับ อนาคตก็จะเอามาทำอีกอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็พักก่อน เพราะว่าราคาวัวไม่เป็นไปตามเป้า เดี๋ยวให้มันคงตัวก่อนนะครับ หมายถึงว่าคงตัวยังไงล่ะครับ ก็ให้มันคงตัวเกี่ยวกับเรื่องราคาวัว ราคาวัวมันอาจจะอยู่แค่นี้แหละ แต่ว่าอนาคตเราอาจจะเปลี่ยนสายพันธุ์ไปเป็นสายเนื้อ มันอาจจะได้เยอะกว่านี้นะ เพราะว่าแถวบ้านผมนี่มีให้ดูแล้วนะครับ อันนี้คืออ้างอิงจากบ้านผมนะครับ วากิวนะ วากิวประมาณ 10 เดือน 11 เดือน ชั่งกิโลได้กิโลละ 75 บาทนะครับ ตัวนั้น 11 เดือนตัวผู้ก็ได้ 22,000 นะครับ 22,000 เป็นน้องข้างบ้านนะ ข้างคอกนะครับ ตะกี้เพิ่นขายให้กัน 7,000 นะครับ วัวตัวนั้นน่ะ พี่สาวขายให้น้องสาว 7,000 บาท เพื่อจะเอาให้ตังค์ ให้เอาเงินไปให้ลูกเปิดเทอมนะครับ 7,000 บาท ขายให้นายฮ้อยแถวบ้านก็อยู่ประมาณ 12,000 นะครับ 12,000 นายฮ้อยแถวบ้านซื้ออยู่ 12,000 นะ พอดีแฟนพี่เขามีอะไรนะ มีคอนเน็กชันนะครับ มีคอนเน็กชัน แฟนเพิ่นมีคอนเน็กชัน เพิ่นก็โทรให้นายฮ้อยมาซื้อ ซื้อระบบชั่งกิโลเลยนะครับ 75 บาท ปรากฏว่ามัน 200 กว่ากิโลนะครับ ตกลงกันที่ 22,000 บาท เอาซั่นตั๊วครับ ได้ขึ้นมา 8,000 ถึงฮอด 10,000 เนาะ ก็เลยเป็นที่มาของวัวไม่ถึงปีนะ ขายได้เกือบ 20,000 นะครับ ณ ตอนนี้ที่เห็นล่าสุดนะครับ ล่าสุด นอกจากนั้นก็คืองัวผมนี่แหละ ตัวละหมื่นก็ให้มันได้นะครับ ตัวผู้ปีหนึ่งนะครับ บืนยากแล้วครับ แถวบ้านผมเมื่อกี้ซื้อกันไป นายฮ้อยซื้อไปสี่ตัว ตัวผู้ปีกว่าแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็สับๆ กันสี่ตัวนะครับ มีตัวใหญ่บ้างตัวผอมบ้าง แต่ว่าเพิ่นซื้อเหมาตัวละหมื่นกับอีก 500 เนาะ อันนี้คือราคางัวที่มันซื้อกันจริงเนาะครับ บ่แม่นมโนกันไว้นะครับ ซื้อขายจริงเนาะครับ หมื่นกับ 500 ก็เป็น 42,000 นะครับ สี่ตัวก็ขายไปแล้ว ก็ของตัวเอง ของอยู่ในคอกผมมีตัวผู้ตัวหนึ่งก็ว่า โอ้ คันมันได้ตัวละหมื่นคือเพิ่นก็เอาละจังซี้นะครับ คือตอนนี้ก็คือให้มันได้สัก 12,000 อ่ะ ก็โอเคแล้วนะครับ เลี้ยง 1 ปีอย่างเงี้ย 1 ปีหรือว่า 14 เดือน 15 เดือน ให้มันได้สัก 12,000 ก็โอเคแล้วนะครับ ไม่ได้หวังถึง 18,000 19,000 20,000 เหมือนแต่ก่อนแล้วครับ อย่ารอดหมื่นก็พอนะครับ อย่าให้มันรอดหมื่น อย่าให้มันรอดหมื่นก็พอนะครับ ไม่ได้เดือนละพันก็ให้ได้เดือนละ 800 ก็พอนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับเนี่ย ทุกอย่างมันก็ต้องมีต้นทุนนะครับ เลี้ยงบ่ขายก็ มันก็หลายซะแล้วเนาะ มันก็ต้องขายนำแน่เนาะครับ เลี้ยงไปนำขายไปนำ เนี่ยบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นปั๊มไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่ปั๊มโซลาร์เซลล์นะ โซลาร์เซลล์ปั๊มลงสระไว้ แล้วก็ไฟฟ้าก็ปั๊มขึ้นมานะครับนี่ เป็นท่อ 2 นิ้ว แต่ผมขยาย 3 นิ้วนะครับ ทำไมผมถึงขยาย เพราะว่าผมมีท่อ 3 นิ้วอยู่แล้วนะครับ คือประเด็นอยู่ ผมมีท่อ PVC 3 นิ้วอยู่เกือบ 100 ท่อนนะ แต่ก่อนทำนาก็ดูดนะ สู้กัน ทำนาก็สู้กัน ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ไปดูดน้ำทำนาแล้ว เพราะว่าใช้หลักการว่าเฮาบ่ได้กิน ผู้อื่นก็บ่ได้กินคือกันนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปสูบน้ำทำนาแล้ว ก็เลยเอามาเลี้ยงวัว แปลงนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามหดน้ำแล้วนะครับนี่ เอาดูกันไปนะครับ หลังจากที่ จามาจะจริงจา หลังจากที่มีแต่จานะครับ จาแต่ไม่ทำนะครับ หลังจากที่จาแต่ไม่ทำ ก็เดี๋ยวจะปล่อยไว้สัก 5 ชั่วโมงน่าจะได้นะ ปล่อยไปเลยนะครับ ให้มันท่วมไปเลย ไม่มีผลนะครับ ผมไปอ่านในคอมเมนต์ต่างๆ หรือเรากลุ่มปลูกหญ้า หรือว่าเราเป็นคนปลูกเองนี่มันไม่มีผลหรอกครับ เพราะว่าช่วงนี้มันหนาว หนาวจัดเลยนะครับเนี่ย 14 13 องศา 12 องศา 10 พวกเนี้ย หญ้ามันไม่โตหรอกครับ อันนี้คือมันโตมาก่อนแล้วนะครับ นี่ มันก็ห่าง คือหญ้าไนท์นี่คือต้องการการตัดแล้วก็บำรุง ตัดบ่อยเท่าไหร่ยิ่งแตกกอดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของหนาวก็คือชะงักแหละครับ บ่ไปไสมาไสดอกนะ นี่ เพิ่งเดินมาดูนะครับเนี่ย ท่อตรงนี้ก็ทิ้งไว้ตั้งแต่ฤดูทำนาเนี่ยนะครับ ฤดูสูบน้ำเขา ก็ไม่ได้ลงมาดูเลยนะครับ ดูเฉพาะแปลงบนๆ นะครับ อันนี้ก็พาลงมาดูแปลงข้างล่าง ติดกับแปลงนี้ก็รอปลูก รอปลูก นู่นแหละครับ เดี๋ยวให้มันมีนาเมษานู่นแหละ กุมภา มีนาเมษานู่นแหละครับ รอปลูกก่อน นี่ อย่างนี้ก็เป็นหัวโล้นไป เอ้า ก็ไป ไม่ได้ซีเรียส เราอาศัยระยะยาวนะครับ ยืนระยะนะ ปรับเปลี่ยนไปทุกอย่าง ตอนนี้ก็กำลังมีความสนใจจะไปสายเนื้อ เขาก็โปรโมทสายเนื้อกัน ของเราก็จะไปสายเนื้อกับเขาหรือเปล่าก็ดูก่อนนะครับ อันไหนดีก็ไปอันนั้นแหละครับ แต่ว่ามันไม่ค่อย อะไรวะ สายเนื้อนี่มันไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยเข้ากับผมนะ ไม่เป็นบ่ค่อยเข้านะ หมายถึงว่า คือผมวางแผนยังไม่ได้นะครับ สายเนื้อเนี่ย คือวางแผนว่าจะเอาพ่อมาคุมฝูง หรือว่าจะผสมเทียม คือผมไม่ถนัดผสมเทียมนะครับ บอกไว้ก่อนเลย ผมเนี่ยบ่ถนัดผสมเทียมเป็นอย่างยิ่งยวดเลยนะครับ ไม่ถนัดผสมเทียมเลย แต่ว่าถ้าเราจะไปสายเนื้อนะ เราก็ต้องผสมเทียม ไม่ผสมเทียมก็พ่อคุมฝูงเนี่ย ตรงนี้จะติดกับป่าไม้นะครับเนี่ย แปลงตรงนี้ติดกับป่าไม้แล้วก็แห้งแล้วนะครับ นี่คือโดนดูดน้ำไปหมดแล้วนะครับเนี่ย รากต้นไม้ใหญ่มาถึงตรงไหนก็แห้งไปถึงตรงนั้นนะครับเนี่ย 2 เดือนไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ บ่ถืกน้ำเลยนะครับเนี่ย นี่ดูรากไม้นะครับ รากไม้ออกมา ก็เดี๋ยวรดน้ำไปด้วย ช่วยกันไปด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยแห้งหมดแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็หญ้าก็เหี่ยวแล้วครับ หญ้าตรงนี้เหี่ยวหมดแล้ว ผมไม่ค่อยถนัดเกี่ยวกับผสมเทียม ผมก็เลยในใจยังไม่อยากไปสายเนื้อนะครับ แต่ว่าอนาคตถ้าสายเนื้อมันราคาดีกว่า เราก็ต้องไปสายเนื้อนะครับ ปรับเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ดูคลิปไลฟ์สดของสมาชิกชาวเลี้ยงวัวจากทางโคราชนะครับ ที่เป็นคู่สามีภรรยานะ แต่หนุ่มๆ อยู่นะครับ หนุ่มๆ อยู่ มีวัวเลือดร้อยกับวัวเอฟนะครับ แกก็ไลฟ์สดพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ แกบอกว่าไปแล้ว ไปสายเนื้อหมดแล้ว วัว F นี่ก็คือทับเนื้อหมดนะครับ ส่วนวัวเลือดร้อยก็ยังคงไว้อยู่ เพราะว่าฟาร์มเพิ่นน่ะมีทั้งงัวเลือดร้อยทั้งงัว F นะครับ แกบอกถ้า F เนี่ยจะเอาเนื้อมาใส่ แองกัส แบงกัส วากิวอะไรก็ว่าไปนะครับ เป็นสายดำนะ เอาจะเอาสายดำ สายดำ แต่ว่าแองกัสมันมีแองกัสแดงนะครับ สำหรับคนที่ติดอันนี้นะครับ เหมือนกับพี่ที่เนี่ย พี่ที่ข้างผมน่ะที่เคยชี้ให้ดูแต่ก่อนนะครับ เนี่ยที่เลี้ยงวัวด้วยกันเนี่ย วัวแกอยู่ตรงนี้ นี่ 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 นี่งัวเราอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย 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 ก็เมื่อกี้ก็มาจากตรงโน้นแหละครับ พากันไปวิ่งว่าวกันอยู่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งงัวเรานะครับ นี่ นี่ เนี่ย อยู่ข้างคันแทผมเนี่ย ข้างแดน คือพี่เขาจะติดเรื่องวัวแดงนะครับ พี่เขาชอบวัวแดง มีวัวแดงทั้งหมดนะครับ ฝูง 14 15 ตัวเนี่ยมีแต่วัวแดงนะครับนะ ก็เลยบอกว่าถ้าไปสายเนื้อก็เอาแองกัสแดงเข้ามาผ่าเลย มันไม่ใช่มีเฉพาะแองกัสดำนะครับ แองกัสแดง คือหนึ่งที่อยากไปแองกัสเพราะว่าไม่มีเขานะครับ ไม่มีเขา หนึ่งคือไม่มีเขา ไม่มีเขายังไงเนี่ย คือมันได้ตัวเมียมาแล้วก็น่าจะไม่ได้ทำเขานะครับ สอง มันมีให้เลือกทั้งแองกัสแดงนะครับ แองกัสแดงก็ไปสายเนื้อได้นะครับ สำหรับคนที่บอกว่าไม่อยากเอาของดำเข้าบ้านอย่างนี้นะครับ ขอให้วัวก็เป็นวัวแดง มีแรงเกี่ยวหญ้านะครับ อย่างนี้ ถ้าจะไปชาโลเล่ก็ไม่ได้นะครับ วัวขาวก็ไม่ชอบอีก ไปว่าบ่โบดอีก ถ้าไปยังเกาะวากิวก็เป็นดำไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีทางเลือกก็คือ ผมว่าในอนาคตแองกัสแดงก็น่าจะดังอยู่นะ สำหรับคนที่แบบว่ามักงัวแดงนะครับ บ่เอาของดำเข้าบ้านจริงๆนะครับ คนที่ถือเนาะ มันก็มีหลายอยู่เนาะ ก็ดีนะ แองกัสแดงก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่แบบมีแบบสายเนื้อแดงด้วยนะ แบบดีดีดี ไม่มีสายเนื้อที่แบบสายเนื้อโบ๊ทบ้างไม่มีอ่ะ อย่างเงี้ยนะครับ สายเนื้อเทาโบ๊ทอย่างเงี้ย ที่ไม่ใช่บราห์มันนะ แต่สายเนื้อเทาโบ๊ทอย่างเงี้ย แดงโบ๊ทอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดูกันไปก่อน ในอนาคตอาจจะมี ตอนนี้ก็อาจจะกำลังพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ที่ผมมองดูอยู่ตอนนี้อีกทีหนึ่งก็คือเรื่องของวัวที่มันเข้ากับหน้าร้อนของประเทศไทยนะครับ เรื่องชาโลเล่นะ แต่ก่อนผมก็ชอบนะ ก็เหมือนกับแต่ก่อนที่เราพากันปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ แต่ก่อนมันยังไม่มีแองกัส แบงกัส วากิวมาเท่าไหร่นะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงชาโลเล่อยู่ เพราะว่าชาโลเล่นี่คือได้รับการพัฒนามาหลายรุ่นแล้วนะครับ ทางอีสานนะครับ ฝั่งอีสาน อีสานใต้หรืออีสานตะวันออก ทางสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ ฝั่งพุ้นนะครับ ทางอุบล ฝั่งทางพุ้นนะครับ ที่ว่าเพิ่นเลี้ยงชาโลเล่มาก่อนจั่งซี้เนาะครับ แถวบ้านผมก็บ่ค่อยมีชาโลเล่เด้ ไม่มีนะครับ มีแต่วัวพื้นบ้านนะ มีแต่วัวไทยกลางนะ บ้านผมต้องบอกงี้ก่อน ไทกี้ก็บ่ค่อยมีเลยครับ ไทกี้นี่นับคอกได้เลยครับ คอกนี่คือเอามาจากทางอื่นนะครับ ถ้าเป็นแถวบ้านผมจริงๆ น่าจะเป็นวัวไทยกลางนะครับ ไทยกลางกับไทยใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ พวกไทกี้นี่ซื้อเข้ามาทีหลังนะครับ ซื้อเข้ามาทีหลัง ก็ ก็เลยเป็นประมาณนั้นแหละครับ ก็เลยแต่บอกว่าฝั่งพุ้น ฝั่งทางบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ พวกนั้นเพิ่นพัฒนาชาโลเล่มาเร็วกว่านะครับ เพราะว่าสังเกตได้จากตลาด เวลาตามตลาดตามอำเภอตามจังหวัดอย่างเงี้ย จะมีชาโลเล่เยอะ แต่ว่าแถวอำเภอพลผมอะ ส่วนมากจะเป็นวัวพื้นบ้านนะครับ วัวแบบลูกผสมชาโลเล่ก็ไม่ค่อยมีอย่างนี้นะครับ คือสังเกตเบิ่งคือลูกผสมชาโลเล่บ่ค่อยมีนะครับ ถ้ามีก็น่าจะเอามาจากทางอื่นนะครับ ใส่รถมาขายจากฝั่งอื่นนะครับ ตามที่สังเกตนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้อาจสิมีหรือบ่มีก็ได้นะครับ เฮาก็เว้าตามอันที่เฮาเคยเห็นเนาะ แล้วชาโลเล่มันเป็นวัวเมืองหนาวเนาะ ชาโลเล่กับวากิวมันน่าจะหนาวเนาะ แต่ว่าแองกัส พวกแองกัส แบงกัส พวกเนี้ยมันเป็นวัวเขตร้อนนะครับ วัวเขตร้อน ผมก็เลยว่าน่าจะไปสายนี้แหละ น่าจะเหมาะกับพื้นที่ประเทศไทย พื้นที่อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นชาโลเล่วากิว เลี้ยงอยู่เชียงใหม่ เลี้ยงอยู่พวกเทิงดอยเทิงหยังก็อาจจะเป็นไปอีกรูปแบบหนึ่ง อาจสิดีนะครับ แต่ว่าของเราก็มันร้อนเนี่ยครับ หน้าร้อนน่ะ ก็ห่วงสุขภาพวัวนะครับ เรามองไปถึงจุดนั้นนะครับ มองไปถึงจุดห่วงสุขภาพวัว หรือว่าจะไปตามของวัวกรมนะครับ ซาฮิวาล กบินทร์บุรี ไปอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ เป็นกรมท่าพระที่เขาพัฒนาวัวขึ้นมา เป็นพวกซาฮิวาล กบินทร์บุรี พวกนี้นะครับ ที่ว่าทนร้อนพวกนี้นะครับ คือกรมพัฒนาให้เป็นวัวเนื้อที่มันทนร้อนนะครับ ผมก็มองว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือมันไปได้เรื่อยนะครับ มันไม่ตันหรอกครับวัวเนี่ย เลี้ยงวัวมันไม่ตันหรอกครับ เลี้ยงไปเรื่อย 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 ไม่ใช่วัวแต่ง วัวแต่ง <laughs> ผมชอบดูคลิปนายฮ้อยฝั่งเพชรบุรีหรือสุโขทัยนี่นะครับ อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะครับ ชอบสำเนียงนะครับ ชอบสำเนียง ก็อย่างนั้นแหละครับ วัวเราก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อย ไม่ตันนะครับ สายพันธุ์ไหนมาก็เราก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าขอให้เข้ากับสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่าย ทนต่อโรคนะครับ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงยาก รุ่นติดแอร์ให้ก็บ่ไหวเด้ครับรุ่นนั้น ก็คงไม่ใช่นะครับ ตอบโจทย์กับเกษตรกรบ้านเรานี่แหละครับ น่าจะเป็นสายเนื้อ น่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วแหละครับ ดีนะครับที่ผมเกิดไม่ทัน ผมเกิดทันอยู่นะครับ แต่ว่าผมเกิดไม่ทันวัวหูนะครับ ถ้าผมเกิดทันผมก็จะหนึ่งในนั่นแหละครับ หนึ่งในวัวหูเหมือนกันแหละครับ เพราะว่าอะไรมาผมก็ซื้อหมดนะครับ ตามกระแสหมดแล้วครับ แดงดำมาเบิดตามกระแส แต่ว่าอาจจะเดินช้ากว่าเพื่อนนิดนึงนะครับ กระแสตัวเองอาจจะช้ากว่าเพื่อนนิดนึงนะครับเนี่ย อย่างกระแสย่าไนท์เนี่ยเพื่อนเขา น่าจะไถปลูกอ้อยกันหมดแล้ว ตัวเองก็ยังอยู่อยู่นะครับ ก็ยังเป็นแปลงหญ้าไนอยู่ ยังทำไม่ถึง ยังทำไม่เต็มที่ ผมก็ไม่ค่อยวางมือเท่าไหร่นะ ผมชอบทำเต็มที่นะ ทำเต็มที่ก็อย่างนี้แหละครับผม เงินหามาได้ก็เอามาลงกับแปลงหญ้ากับเลี้ยงวัวนะครับ จริงๆ มีแนวอยากได้มากกว่านี้อยู่นะครับ ก็มองดูว่าปีนี้ไม่ปีนี้ก็ปีหน้านะครับ เดี๋ยวอยากได้อะไรไม่รู้ ก็ดูก่อนนะครับ ขอให้แปลงหญ้าแปลงอะไรเราสำเร็จไปก่อนนะครับ เราถึงจะนี่ พอดีเข้าไปอ่านอยู่ในเพจนะครับ หญ้า เพจหญ้านะครับ มีพี่คนหนึ่งที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพวกหญ้านะครับ ที่ผมไปอ่านมาก็ที่ตั้งใจไปหาอ่านแหละครับ แต่ว่าเป็นข้อความที่จะยกมาให้เพื่อนๆ สมาชิกได้ฟังกัน หญ้าที่ไม่ชะงักหนาว พี่เขาแนะนำมาคือ 1 ข้าวโพดนะครับ 1 ข้าวโพด 2 หญ้าสวีทจัมโบ้นะครับ ข้าวโพดนี่คือหว่านหนึ่งครั้ง คือตัดแล้วก็ต้องหว่านใหม่ แต่ว่าสวีทจัมโบ้นี่คือหว่านหลังนา คือสามารถตัดแล้วแตกขึ้นมาใหม่ได้ประมาณ 3 รอบถึง 4 รอบนะครับ พี่เขาว่าสวีทจัมโบ้นี่ไม่ชะงักหนาวนะครับ ไม่ชะงักหนาว แต่ว่าผมไม่รู้ว่าราคาเมล็ดพันธุ์จะแพงหรือเปล่านะครับ ไม่ชะงักหนาวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหญ้าขนนะ พี่เขาบอกว่าหญ้าขนนะครับ ไม่ชะงักหนาว หญ้าขนก็คือหญ้าขนไม่มีขนก็คือมันมาเลอย่างนี้แหละครับ พวกนี้แกบอกว่าไม่ชะงักหนาว แต่ว่าผมยังไม่ได้ลองกับตัวนะครับ เพราะว่านี่ ผมปล่อยแทะเล็มเนาะ ผมไม่ได้ เนี่ย มันมาเลผมสามงานแปลงนี้คือไม่ได้ดูแลเลยนะครับ หลังจากน้ำท่วมมาก็คือปล่อยวัวแทะเล็มประจำเลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยงัวลงลุยกินเนี่ยน้ำเพียงแข้งหมดนะครับเนี่ย แต่มันไม่ตายหรอกครับ แต่ว่ายังไม่ได้เคลียร์เฉยๆ ว่าจะเอารถลงตัดแล้วก็สุมไฟนะครับ ไฟสุมไว้แล้วก็เคลียร์แปลงแล้วก็สูบน้ำใส่หว่านปุ๋ยนะครับ เพราะว่าพี่เขาบอกว่ามันไม่ชะงัก ผมก็เลยว่าเฮ้ยแม่นบ่ ประมาณนี้นะ เพราะว่าอีกสองแปลงของเราตรงนี้นี่ มันสิปลูกหญ้ามันมาเลซะบ่ เอาไว้แถวตอนมันติดหนาวจังซี่นะครับ เผื่อมันติดหนาวอย่างเงี้ย อย่างปีนี้มันติดหนาวอย่างเงี้ย เฮาเอาไว้ตอนติดหนาวนี่มันบ่ชะงัก มันสิได้กินเด้จังซี่นะ อันนี้คือวางแผนเนาะครับ หลังจากที่ไปอ่านคอมเมนต์ของสมาชิกที่เขามีประสบการณ์เกี่ยวกับการปลูกหญ้า แล้วก็มาแชร์ให้เรานะครับ ก็เลยบอกว่า เออ หรือเฮาสิไปทางนั้นดีวะจังซี่เนาะ แต่ก็ทางนี้ทางนั้นก็ดูก่อนนะครับ มันไปได้หลายอย่างนะครับ หมายถึงว่าเนี่ย สมมุติว่าหญ้าไนมันติดหนาวจริงๆ นะครับ เอา ผมก็ต้องเหลือไว้ให้ตัดนะครับ ธันวา มกราอย่างเงี้ย 2 เดือนอย่างเงี้ย ผมก็ต้องเหลือแปลงไว้ ผมก็ต้องเหลือแปลงที่แบบพร้อมตัดมาตั้งแต่พฤศจิกาแล้วนะครับ พฤศจิกาต้นธันวาอย่างเงี้ย คือยังไม่ได้ตัดหมดนะครับ เหลือไว้ประมาณ 2 เดือนอย่างเงี้ย แปลงที่สามารถตัด 2 เดือนไว้ได้เนี่ย ผมก็ต้องไว้ไว้นะครับ ถ้าผมวางแผนไว้อย่างนั้น คือแบบว่าหนึ่ง ถ้ากระทบหนาวก็คือเริ่มตัดได้เลยนะครับ ยังมีหญ้าตัดอยู่อีกประมาณ 2 เดือนอย่างเงี้ย เราสามารถทำได้ไหมอย่างเงี้ย เราก็วางแผนนะครับ ถ้าเราทำแบบ สมมุติว่าเนี่ยหญ้าแปลงนี้สามารถตัดได้ 2 เดือนเนี่ย แปลงสมมุติว่า คือตอนนี้มันยาวปุ๊บแล้ว มันยาวพอตัดแล้ว อีก 2 เดือนข้างหน้ามันจะหนาวนะ เฮาจ่งไว้นะครับ จ่งไว้ถ้าตัด 2 เดือนข้างหน้า พอมันหนาวปุ๊บเฮาก็ตัดไป บัดทีนี้ครบ 2 เดือน ถึงหนาวเขาก็สิมีหญ้าให้งัวกินนะครับ อันนี้คือการวางแผนนะครับ การวางแผน พอมันร้อนพวกนั้นที่ตัดก่อนที่ว่านั้นก็จะยาวขึ้นมาตามตูดก็ได้ตัดอีกนะครับ แต่ว่าอะไรนะครับ ตอนนี้ปีนี้คือแบบว่าตัดหมดปุ๊บ หนาวปั๊บ เรียบร้อยเลยนะครับ บ่มีหญ้าให้กินจ้อย พอตัดหญ้าหมดหนาวปั๊บเนี่ย หนาวมาจะลากเป็นเดือนแล้วทีเนี้ย เรียบร้อยเลย งัวยิ้มแห้ง <laughs> งัวนี่ยิ้มแห้งเลยนะครับ ไม่ได้เลย ไม่มีหญ้ากินนะครับวัว ก็นี่นะครับ ดูภารกิจของเราก็ทำเป็นช่วงวันหยุดนะครับ ช่วงวันหยุด พอทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็พักนะครับ ไม่ได้เร่งรีบนะครับ เกษตรกรของเราก็บ่ได้บืนเฮ็ดเด้ครับ ยามมื้อเช้าหนาวนี่นอนอย่างเดียวนะครับ ปล่อยงัวออกแล้วก็ไปหากินข้าวนอนนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็คือเที่ยงบ่ายไปแล้วนะครับ ถึงออกมาได้ เพราะมันหนาว บ่ได้สมบุกสมบันเฮ็ดจนว่านะครับ ถึงเวลาไม่ค่อยมาก แต่ก็ไม่ได้เร่งรีบนะครับ ตามบริบท ผมก็ดูน้ำไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ว่ามันไหลไปจั่งใดเนาะครับ เพราะว่ามันมีตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่ง มันมีตรงที่เราปล่อยน้ำเนาะครับ เป็นตาน้ำนะ แต่ว่าตาน้ำปล่อยเป็นคันแทนามันขาดนะครับ มันขาดไปเลย เพราะว่าปีที่แล้วน้ำดี น้ำดีคือสิมาปล่อยอิหยังก่อน สิมาปล่อยฮูน้อยๆ ลอดๆ แลดๆ เนี่ย ไหลบ่ทันนะครับ ไหลบ่ทันบ่ตกนะครับ แต่ว่าพอปีนี้พอมันแล้งแล้ว เราก็ได้เอา เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย เอาน้ำเข้ามา เอาดินเข้ามาปิดไว้นะครับ ก็นี่ ดูระดับก็ ถ้ามันล้นตรงนี้ได้ก็แสดงว่ามันทั่วแปลงแล้วนะครับ นี่จับระดับไว้แล้ว ก็ดูไว้ก่อนนะครับ ถ้ามันล้นตรงนี้ก็แสดงว่ามันทั่วแปลงนะครับ ก็ดูไว้แล้วก็จะต่อท่อช่วยนะครับ ท่อตอนนี้เหลืออีกอยู่สามท่อนสี่ท่อนก็โอเคนะครับ จะเอาขึ้นข้างบนนะครับ เดี๋ยวถ้าเลิกถ่ายนี้ก็จะเอาท่อขึ้นข้างบนนะครับ เพื่อจะต่อให้มันไปฝั่งโน้นนะครับ ให้มันไหลจากปลายนู่นนะครับ ปลายแปลงนี่ท่อนะครับ ตรงนั้นคือท่อนะเนี่ย ตรงท่อน้ำที่เป็นนาพี่สะใภ้นะครับ นาพี่สะใภ้กับพี่ชาย คือ <coughs> แปลงนั้นจะเป็นแปลงลุ่มที่สุดของพี่สะใภ้แล้วก็พี่ชาย เขาก็จะปล่อยลงมาแปลงของผม ซึ่งแปลงผมแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่โนน โนนเกือบที่สุดแล้ว เขาว่ามันมีแปลงที่โนนที่สุดแปลงนี้นะ แปลงนี้คือระบายน้ำได้แห้งหมดเลยนะครับนี่ ก็คือพี่เขาจะปล่อยลงมานี้ ผมก็จะต่อท่อขึ้นไปฝั่งโน้นให้มันไหลอยู่ฝั่งโน้น แล้วก็มันถึงจะกระจายตัวดีนะครับ ไม่ใช่ว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งลุ่มข้างล่างก็ดันขึ้นไปข้างบนเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พูดคุยสอบถามนะครับ มีอีกหนึ่งคำถามนะครับ ไม่ใช่หนึ่งคำถาม มีหนึ่งคอมเมนต์ที่เม้นในคลิปที่แล้วนะครับ ถามว่าบ่อบาดาลผมเจาะลึกกี่เมตรนะครับ นี่ ผมมีบ่อบาดาลสองบ่อนะครับ นี่หนึ่งบ่ออยู่ในนี้นะครับ นี่บ่อแรกเลยเจาะประมาณ 5 ปีหรือ 6 ปีที่แล้ว 21 เมตรนะครับ ช่างมาเจาะบาดาลให้ผมนี่ 21 เมตร เสียมนี่ครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับ แท่งเจาะเขานี่ แท่งละ 3 เมตรนะครับ แท่งละ 3 เมตร 3 5 15 3 6 18 3 7 21 เจาะไป 7 ท่อนนะครับ เหล็กที่เจาะลงไปแค่ 7 ท่อนนะครับ 21 เมตร ผมบอกว่าพอแล้วครับ น้ำ ถ้ามันมีน้ำแล้วพอแล้ว แกแบบว่าเจาะตอนนั้น 13,000 แบบแกแบบกินคิ้วเลยนะครับ เจาะยังไม่นานนะครับ แบบเก็บ เราก็ถามว่าเอาอีหลีติ ประมาณนี้นะ คันเจ้าเอาอีหลี ข่อยก็เก็บเงินเจ้าเด้ ว่าซั่นว่า ผมก็เลยว่าเอาครับ ผมเอาส่ำนี้ล่ะ คันว่ามันลงแล้วก็นี่ย้านมันเค็ม ก็ 21 เมตรนะครับเนี่ย บ่อแรกเนี่ย น้ำไม่ขาดนะครับ ตอนนี้ก็ปิดบ่อไว้เฉยๆนะ เพราะว่าตอนนั้นผมย้ายปั๊มช่างหนูลงไปข้างล่างเฉยๆนะครับ แล้วบ่อที่สองผมเจาะ 8 ท่อนนะครับ 8 3 24 24 เมตรนะครับ มีคอมเมนต์ถามเข้ามาว่าเจาะบาดาลลึกกี่เมตร ผมเจาะแค่บ่อที่สอง 24 บ่อแรก 21 เมตรนะครับ น้ำไม่หมดนะครับ น้ำไม่หมด แล้วก็ไม่เค็มด้วยนะครับ ส่วนของคนอื่นเจาะ 30 40 50 60 7 60 นี่ก็คือสยองแล้วครับ บ้านผมเนี่ย 60 เมตรเนี่ยเค็มแล้ว ผมก็เลยเจาะแค่นี้แหละ เพราะว่าตอนนั้นน่ะคิดว่าคือให้มันได้น้ำจืด ให้มันได้น้ำจืดใช้น้อยดีกว่าได้น้ำเค็มเยอะนะครับ ผมคิดว่าถึงมันสิได้น้อย แต่ว่าคันมันเป็นน้ำจืด ผมก็สิทอมเอานะครับ เพราะว่าผมขุดสระบ่อไว้ใน 10,000 จะเอาน้ำไปพักไว้นะครับ ตอนนั้นลงทุนแบบทุกอย่างนะครับ ทำแบบ โอ้ ถือว่าโอเคนะครับ ทำ แต่ว่าพอดีจังได๋บุบาดที่นี่คิดการใหญ่นะครับ ว่าสิปลูกหญ้าเบิดก็เลยมาเจาะอยู่นี่อีก 15,000 นะครับ เอ้ย บ่อนี้เจาะ 10,000 บ่อนี้เจาะ 10,000 แล้วก็ขุดสระอีกเบิดหลายบาทนะครับ ขุดสระเอาดินไป 30,000 พุ้นละครับเนี่ย เอาดินออกนะครับ เอาดินไปถมนะครับ เราได้สระด้วยแล้วก็ดินไปถมด้วยนะครับ แล้วก็ย้ายปั๊มช่างหนูลงมาก็เผอิญว่าค่าเจาะ 10,000 ช่างเจาะบ่อให้แคบนะครับ ลงหน้าสี่ไม่ได้นะ ฟิตจัดเลยนะครับ ลงไปแค่ได้ 12 เมตรนะครับ จากบ่อ 24 เมตร หัวปั๊มลงได้ 22 เมตร เจอปัญหาช่างหนูเลยนะครับ รื้อออกนะครับ ไปซื้อโซลาร์เซลล์มาใส่ก็ตอนนี้เลยครับเนี่ย ก็บืนใส่มาเป็นปีพุ้นเด้ครับ ช่างหนูนั่นนะ ใส่เสียไฟถิ่มซื่อๆ นะครับ น้ำไม่ได้ น้ำได้ไม่ถึงเกณฑ์นะครับ เพราะว่าปั๊มมันลงหัวกะโหลกลงได้แค่ 12 เมตร เพราะว่าบ่อมันแคบแล้ว มันตันแล้ว มันลงได้บ่ฮอดแล้ว บัดทีนี้ไปซื้อปั๊มโซลาร์เซลล์มา ปั๊มมันหน้าสามมันก็ลงได้ถึงก้นบ่อแล้วครับ ลงตอนนี้ก็ 6 ท่อนนะครับ 6 4 24 24 เมตรนะครับ พุ้นละฮอดดากพุ้นละครับนี่ ตั้งไว้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็โซลาร์เซลล์ก็ 24 เมตร ก็ตั้งไว้อยู่นั่นแหละครับเนี่ย ก็สูบ ก็เดี๋ยว เป็นในรายการสะสมน้ำไปเรื่อยๆนะครับ โซลาร์เซลล์ของเราก็โอเค ไม่ได้เป็นไร ไม่ได้ซีเรียส ก็คือหนึ่ง นี่คือคำถามที่ถามมานะครับ ผมก็ตอบไป เพราะถ้าผมนึกได้ผมก็จะเอามาตอบในคลิปอย่างนี้แหละครับ ว่าส่วนมากจะยังไง อะไรยังไงนะครับ ทำไมผมไม่ติดสปริงเกอร์นะ ผมก็อยากติดนะครับ แต่ว่าความรู้ของเรามันไม่มีนะ เราอยากได้คนที่เขาแบบความรู้เบ็ดเสร็จเลย แบบมานั่งแบบเจ้าซื้อตัวนี้ มาใส่ตัวนี้ ราคาเท่านี้ จังซี่จังซี่ เบ็ดเสร็จเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ยังงงอยู่ว่าเราจะใช้เครื่องยังไง ใช้อะไรปั่น สปริงเกอร์แบบไหนมันดี สายยางแบบไหนมันดี หัวใจหลักของมันก็คือเครื่องปั๊ม เครื่องดันอย่างนี้นะครับ เอามาแล้วมันจะกินน้ำมันเยอะไหม มันจะคุ้มค่าไหม กินไฟเยอะไหมอย่างนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เลยเอาสูบเอาแบบนี้แหละ บางคนก็จะบอกว่าถ้าสูบรถแบบนี้น้ำมันจะเปลือง เอาใช่ครับ มันเปลืองแน่แหละครับ แต่ว่าของเรามันเป็นแบบสไตล์แบบ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ น้ำซึมบ่อทรายเนาะ แบบเติมน้ำเข้าบ่อต้นทุนไว้ก่อน แล้วก็สูบมาใส่ครั้งเดียวเลยอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยแบบ ก็ได้ทำ เขาเรียกว่าอะไร ทำวันว่าง วันว่าง เสาร์อาทิตย์ สปริงเกอร์ก็มันก็จะได้ทำวันว่างเหมือนเดิมนั่นแหละ เสาร์อาทิตย์เนี่ยมันคงไม่ได้เปิดใส่ทุกวันหรอกนะ ก็แต่ว่ามองหาจุดสมดุลของเรานะครับ ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นแหละครับ มองหาจุดสมดุล อนาคตอาจจะไปสปริงเกอร์ก็ได้นะครับ ไม่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวต่อท่ออีกก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ